สายโหดตัวแรงสุดในรุ่นใครกำลังตามหาอยู่รีบดูไลฟ์ตูเลยค่ะ กับ C13 Coupe AMG ตัว Facelift ด้วยนะคะ คันนี้ได้แรงม้าถึง 390 แรงม้าค่ะ เรียกได้ว่าไม่แพ้ซุปเปอร์คาร์คันไหนเลยนะคะ คันนี้เป็นรถสปอร์ตคูเป้2+2 ที่นั่งนะคะ แต่ว่าการขับเคลื่อนของเขาค่ะ เป็นแบบ 4MATIC ก็คือขับสี่นั่นเองนะคะทำให้สมรรถนะการใช้งานแล้วก็พละกำลังของเขาดีมากๆค่ะ ความหล่อยังไม่หมดแค่นี้นะคะ นี่เลยค่ะสเกิร์ตรอบคันด้านข้างของเขานะคะ ก็นี่เลยค่ะ เป็นคาร์บอนเช่นกันนะคะ โหดมากเลยค่ะสำหรับด้านในนะคะ รถสปอร์ตต้องแบบนี้เลยค่ะ ตัวเบาะทรงสปอร์ตสีดำนะคะคันนี้เป็นตัว AMG ตัวท็อปใช่ไหมคะ สังเกตตัวเบาะเลยค่ะ ว่าจะมีกิมมิคที่ดีมากๆเลยนะคะ ทั้งตัวแซม Alcantara เดินด้วยด้ายสีแดง และก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วค่ะ belt นิรภัยสีแดงทั้งคันด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็ไปรับชมคลิปเต็มกันเลยค่ะ